ผมชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ผมนำเอกสารมายื่นให้ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เพื่อสอบสวนในกรณีของนายสันธนะเรื่องราวที่ผมพูดเรื่องจีนมาเฟียสีเทาผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติเลยด้วยซ้ำเพราะมีการทำลายสังคมเศรษฐกิจจนบัดนี้วันนี้ได้มีออกหมายจับนายตู้ห่าวซึ่งมีอิทธิพล ครอบงำไปถึงนักการเมืองตำรวจและในหลากหลายวงการมีทรัพย์สินมูลค่ามากมายมหาศาล ข้อมูลที่ผมมี วันนี้ได้หมดภาระหน้าที่ของผมแล้ว ผมยินดีมอบเรื่องทุนจีนสีเทาข้อมูลต่างๆยินดีมอบให้กับผบตรรองผบตรไปสืบสวนสอบสวนขยายผลทำหน้าที่ แต่มีบุคคลคนหนึ่งเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคมอย่างยิ่งที่สื่อ ในการตีมูลค่าตัวเองขึ้นมา และไปตรวจสอบคนอื่นท่านเสรีครับ หลังจากที่ผมพูดเรื่องทุนจีนคือผมพูดมาสามเดือนหลังจากนั้นสามวันนายสันธนะเข้ามาที่โรงแรมป้ายสีว่ามีคลิปวิดีโอการเสพยาในโรงแรมผมโรงแรมผมเปิดมาเป็นระยะเวลากว่าสิบห้าปีไม่เคยมีเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แม้แต่ครั้งเดียวข้อที่สองต่อมา นายสันธนะก็อ้างอิงเอาเรื่องสถานบริการอาบอบนวดซึ่งผมขายไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่ไม่เป็นไรณวันนี้ผมขอ พึ่งบารมีคณะกรรมาธิการ ปราบปปช ของท่านเสรีพิศุทธ์ ผมเชื่อว่าท่านเสรีพิศุทธ์มีความตรงไปตรงมา มีความชัดเจน และ ผมไม่มี ทางอื่นใด ที่จะ พึ่งได้ยกเว้นว่าผมไปที่ศาลตามกระบวนการ ผมมีเอกสารสำคัญซึ่งไม่มีใครเคยเห็น ว่านายสันธนะเนี่ย เมื่อไปตรวจสอบคนอื่น ก็ต้องดู background ก่อนเพราะนายสันธนะจะพูดกล้ำกล้ำกลัวกลัวเหมือนกับพูดแล้วไม่สุดพูดแล้วกักไว้อ่าแล้วก็ให้ไปตีความสองแง่สองง่ามอันนี้เป็น คำสั่ง ตำรวจสันติบาลให้ข้าราชการออกจากหน้าที่ พันตำรวจโทสันธนะกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงเกี่ยวกับการพนันตั้งบ่อนการพนันมีส่วนได้เสียเกี่ยวกับบ่อนการพนันผิดกฎหมายขัดขวางเจ้าพนักงานการปฏิบัติหน้าที่ กระทำการโดยใช้กำลังประทุษร้ายพกอาวุธติดตัวไปในเมือง เหตุเกิดที่ สิบเอ็ด ตุลา สองห้าสี่ห้า มีเหตุให้ออกจากราชการไว้ก่อนสำนักงานกฎหมายบางหน้าเบื้องหลังเปิดบอลเมื่อตำรวจท้องที่ก็จับกุมเจอความถอย รองผู้กำกับตัวแสบปิดล็อกชักปืนจังก้าจะยิงพวกเดียวกัน ดูพฤติกรรมนะครับตุลาสี่ห้าเวลาหกโมงเย็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนำหมายค้นไปที่ศาลแขวงตลิ่งชันเข้าตรวจอาคารสมาคมพบว่าภายในอาคารจัดให้เป็นสถานที่เล่นการพนัน สิบเอ็ด ตุลาสี่ห้า ได้นำหมายค้น ของศาลอาญาธนบุรีทำการตรวจค้นผู้ถูกกล่าวหาได้เข้ามาขัดขวาง ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าวไม่สามารถเข้าตรวจค้นอาคารสมาคมตามศาลผู้ถูกกล่าวหาใช้อาวุธปืนเป็นเหตุให้พันตำรวจโทอดิเทพสารวัตรสืบสวนบางกอกน้อยได้รับบาดเจ็บสรุปว่ามีการกระทำผิดร้ายแรง นับว่าตกอยู่ในมลทินมัวหมองหากรับราชการต่อไปจะเป็นการเสียหายต่อราชการจึงให้พันตำรวจโทสันธนะประยุรัตน์ออกจากราชการพันตำรวจโทสันธนะณขณะเกิดเหตุกล่าวหาทำร้ายอยู่ในมลทินมัวหมองถูกสอบสวนหากรับราชการไปจะเสียหายได้อุทธรณ์คำสั่งก็พูดง่ายๆว่าแรกๆเนี่ยเขาปลดออก ยังมีเบี้ย เหน็บบำนาญ แต่ไปอุทธรณ์ก็เลยเปลี่ยนแปลงคำอุทธรณ์ยกคำอุทธรณ์จาก ให้ออกเป็นไล่ออกจากราชการ คิดดูแล้วกันครับ คนมีมลทินมัวหมองพันนี้ ออกอาการอาละวาดเป็นนักเลงใหญ่เข้าไปตรวจสอบที่ต่างๆทั้งที่ตัวเองเนี่ยถูกไล่ออกจากราชการการกระทำของนายสันธนะซึ่งขอเรียกคืนเครื่องราชถอดยศตำรวจแต่ประกาศเมื่อวันที่ สิบ ตุลา สองห้าหกหนึ่ง เหตุผลเพราะว่าไปอาละวาดดอนเมืองชี้หน้านายตำรวจแอคอาร์ตทำตัวเองเป็นคนใหญ่คนโตเป็นมาเฟียของวงการการกระทำอย่างนี้และเข้าไปตรวจสอบที่ต่างๆป้ายสีคนนั้นป้ายสีคนนี้เบื้องหลังเนี่ย ผมไปกระทรวงยุติธรรมไปถึงก็ไปบอกว่าไอ้ยี่สิบปีที่แล้วชูวิทย์เสียภาษีหรือเปล่าอ่ะผมไม่เป็นไรอดทนก่อนหน้านั้นก็ไปโรงแรมผมอ่ะมาดูคลิปกันสองคนนี้ไหมเนี่ยมีคนไปเสพยา เอาละผมก็อดทน ไปที่โรงพักทองหล่อ ผมไปยื่นเอกสารตามระเบียบกับรองอ่าโจ๊กก็ไปทุบประตูบอกกูอยู่นี่ เที่ยวนั้นผมอดทนไม่ไหว ผมต้องขอโทษบุคคลคนนี้ผมจึงต้องกราบเรียนท่านเสรีพิศุทธ์ท่านเป็นประธานปปช ผมขอให้ท่านสืบสวนสอบสวนเส้นทางการเงินของนายสันธนะตัวเองอยู่บ้าน ราคาแพง ลูกเมียมีรถหรูทั้งที่ตัวเองถูกไล่ออกจากราชการ
ท่านก็จะทราบดีว่าคุณสันธนะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับก่อนหน้านี้เห็นไปให้สัมภาษณ์ว่าผมเชิญไปที่พรรคผมเชิญผมจะใช้ประโยชน์จากเขาไม่เชิญ <laughs> ไม่ใช่เชิญเพราะมันมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ที่คุณประยุทธ์พูดว่าร้อยนายกก็ปราบบ่อนไม่ได้ร้อยนายกก็ปราบยาเสพติดไม่ได้ แล้วสมัยผมอยู่ทำไมปราบไม่ได้ล่ะผมปราบได้เพราะฉะนั้นผมจึงต้องเตรียมพยานหลักฐานที่อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์ นะ แล้วสิ่งที่จะหาพยานหลักฐานเรื่องบ่อนการพนันเรื่องอะไรต่างๆแบบนี้มันต้องหาจากคุณ สันธนะสิใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าผมเชิญมา แล้วก็ไม่พูดความจริงให้หมดมัน มันไม่ถูกต้องหรอกนะครับส่วนคุณชูวิทย์ผมก็คิดว่าท่านคงทราบดีแล้วนะคุณชูวิทย์เนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่บางครั้งที่ท่านเห็นว่าเกิดความผิดพลาดบ้างอะไรต่างๆนั่นจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่างเป็นเจ้าของสถานบริการอาบอบนวด มันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับไม่ใช่ผิดกฎหมายเพียงแต่บางครั้งอาจจะมี เปิดห้องนะครับเกินกว่าที่กำหนดหมายกำหนดบ้างสร้างอะไรที่ไม่ถูกต้องบ้างอะไรต่างๆเท่านี้ไม่ใช่ความชั่วร้ายเลยทั้งสิ้นนะครับ ผมเองกลับคิดว่าคุณชูวิทย์เนี่ยนะคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะทำงานให้กับบ้านเมือง ถ้าจะสู้กับคุณธนาก็ไปค้นพยานหลักฐานให้ผมผมสะดวกเลยในการที่จะทำงาน ก่อนก่อนที่เพราะนั้นผมยังรับราชการอยู่นะ พวกตำรวจที่มีปัญหาคุณชูวิทย์นะอย่านึกว่าคุณชูวิทย์ไม่กล้านะเดินไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลผมจำได้ชี้หน้าเลย คนนี้ก็รับเงินจากผมคนนี้ก็รับเงินจากผมคนนี้ก็รับเงินจากผมจริงไหมไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัวอิทธิพลไม่ได้กลัวคนในเครื่องแบบเลยทั้งสิ้นก็พยายามรักษาความถูกต้องมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคงจะเปรียบเทียบได้ดีนะฮะใครมันเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายอะไรต่างๆนะครับ นะครับก็รับเรื่องไปวันนี้แล้วก็ จะไปรีบดำเนินการให้นะครับเพราะปัญหาอย่างนี้นะเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชน รับรู้เข้าเราเข้าใจแล้วก็ติดตามข่าวสารมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวพี่ ทำงานให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามท่านสั้น ท่านประโยคหนึ่ง สมมุติว่าในอนาคต มีพลเมืองในสังคมไทยคนหนึ่งกล้าที่ออกจะออกมาเปิดเผยกล้าทำในสิ่งที่ ไม่มีใครที่ไปสนใจและมีบุคคลคนหนึ่ง พยายามที่จะมาต่อต้าน ทำร้าย ด้วยวิธีการป้ายสีท่านคิดว่าบุคคลคนนั้น หรือคนอื่น ที่เห็นตัวอย่าง และอยากจะกระทำอยากจะเปิดเผยไหม ท่านท่านคิดว่า จะปกป้องพลเมืองดีต่างๆเหล่านั้นอย่างไรครับ
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่าข้าราชการเราหรือแม้กระทั่งข้าราชการตำรวจมันจะไปรู้ไปเห็นอะไรต่างๆไม่ได้ทั้งหมดหรอกกว่าจะรู้เห็นต้องใช้เวลาในการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนานหรือมีหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะครับเราก็ไม่สามารถหาพยานหลักฐานได้เพราะเราไม่รู้ว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแต่ในต่างประเทศประเทศที่เจริญนะครับพลเมืองดีเขาจะบอกกล่าวให้หมดเขาสังเกตดูแล้วไอ้บ้านนี้เป็นยังไง มีพฤติกรรมจะค้ายาเสพติดนะเขากล้านะที่จะไปแจ้งกับ ไปบอกกับตำรวจว่าบ้านนี้นะค้ายาเสพติดนะเข้าไปช่วย ตรวจสอบด้วย นะครับหรือเขาเห็นเหตุการณ์การกระทำความผิดการปล้นกันนะครับการฆ่ากันนะอย่านึกว่าเขาไม่กล้านะเขาเป็นพยานให้ตำรวจหมดนะครับในการที่จะชี้ตัวคนร้ายในการที่จะแจ้งรายละเอียดอะไรต่างๆให้ตำรวจ นะ แต่อย่างประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ไม่อยากยุ่งนะครับยุ่งเดี๋ยวเกิดปัญหากลัวอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองอะโอเคเอาไว้ก่อนมันก็ทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันไม่สงบเรียบร้อยนะครับ การที่มีคนที่จะมาแจ้งเบาะแสให้กับ ตำรวจหรือข้าราชการกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับนะมันเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมอยากให้ประเทศไทยก้าวไปถึงสู่จุดนั้นได้ด้วยนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้มาเฟียจีนอะไรเนี่ยถ้าคุณชูวิทย์ไม่ไปบอกกล่าวนะ อ่า จริงๆผมว่าเชื่อว่าตำรวจจะไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปนะครับเพราะตำรวจมีภาระหน้าที่เยอะแยะนี่ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆนะครับนะไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสที่จะมาจับเรื่องหนึ่งเรื่องใดโดยเฉพาะและเมื่อ มีคนนะครับที่มาแจ้งเบาะแสนะครับให้กับตำรวจเรานะครับผมในฐานะอดีตตำรวจนะ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องขอขอบคุณคุณชูวิทย์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับและอยากให้พี่น้องประชาชนนะ เลิกกลัว เลิกกลัวเจ็บเลิกกลัวตายนะครับเลิกกลัวความ ไม่ดีงามนะครับ เอาตัวผมเองไม่เห็นมันเคยตายสักทีนะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเยอะแยะมันไม่ตายนะครับแล้วพี่น้องประชาชนมากลัวตายไปทำไมนะครับช่วยกันนะครับร่วมมือร่วมใจกันนะฮะช่วยปราบคนพาลแล้วก็อภิบาลคนดีบ้านเมืองจะสงบเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับมีอะไรไหม